ท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์ลงพื้นที่พร้อมทีมบริหารกรุงเทพมหานครและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเหตุถนนทรุดตัวขนาดใหญ่ บริเวณหน้าโรงพยาบาลวชิรพยาบาลถนนสามเสนเขตดุสิตครับ เหตุดังกล่าวทำให้ต้องปิดการจราจรตั้งแต่แยกวชิรพยาบาลไปจนถึงแยกซังฮีและพื้นที่โดยรอบเพื่อความปลอดภัย หลังพบว่าผิวจราจรทรุดตัวเป็นหลุมขนาดใหญ่ถึง สามสิบคูณสามสิบ เมตร ลึกประมาณ ห้าสิบ เมตร และยังมีแนวโน้มขยายตัวต่อเนื่องนะครับ แล้วก็มีเสาไฟฟ้ารถยกของสน.สามเสนตกลงไปในหลุม ด้านรองศาสตราจารย์สุทธิศักดิ์สอนลำผู้เชี่ยวชาญด้านปฐพีและฐานรากจากม.เกษตร สันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจจะเกิดจากโครงสร้างใต้ดินอย่างเช่นอุโมงค์รถไฟฟ้าสายสีม่วง หรือท่อระบายน้ำขนาดใหญ่ พร้อมเตือนว่าพื้นที่รอบหลุมในรัศมี ห้าสิบ เมตร อาจมีความเสี่ยงถล่ม โดยเฉพาะอาคารสน.สามเสนที่อยู่ใกล้จุดยุบตัวมากที่สุด ขณะนี้มีการอพยพคนออกจากพื้นที่และเร่งตรวจสอบความมั่นคงของโครงสร้างอย่างละเอียด คาดว่าจะทราบสาเหตุเบื้องต้นภายในเที่ยงวันนี้นะครับ โปรดหลีกเลี่ยงเส้นทางถนนสามเสนบริเวณแยกวชิรพยาบาลถึงแยกสังฮีจนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงครับ